ผลตรวจคุณภาพรถยนต์จาก Google Inspection และ Apple Auction เสร็จล่าสุดออกมาแล้วนะครับ รถนานามอเตอร์ได้กี่ดาวบ้างมาดูกันเลยครับ เริ่มด้วย Toyota Revo ทั้ง เจ็ด คันนะครับ นานามอเตอร์ได้รับการการันตีคุณภาพ ห้า ดาว ทั้ง เจ็ด คันเลยนะครับ มีทั้งสีขาว สีดำรวมถึงสีเทาด้วยนะครับ หรือจะเป็น Nissan Navara Isuzu D-Max หรือ Mitsubishi Titan นะครับ นานามอเตอร์ได้รับการการันตีคุณภาพ ห้า ดาวเช่นกันครับ ต่อมานะครับ ตามมาด้วย Toyota Yaris Toyota Yaris Ativ นะครับ สอง คัน Mitsubishi Attrage Mitsubishi Mirage นะครับ สาม คัน Mazda สอง นะครับ ตัวท็อป สอง คันนะครับ Suzuki Ciaz สอง คัน ทั้งหมดที่พูดมานะครับ ได้รับการการันตีคุณภาพ ห้า ดาวทั้งหมดเลยครับ และหมวดสุดท้ายนะครับ อย่างรถ เจ็ด ที่นั่งครับ อย่าง Toyota Fortuner นะครับ และ Mitsubishi Pajero นะครับ ตัวท็อปทั้ง สอง เลย ได้รับการการันตีคุณภาพ ห้า ดาวครับ ดังนั้นนะครับ รถดีๆ ใครก็พูดได้แต่นานามอเตอร์เราตรวจสอบคุณภาพรถจริงการันตีคุณภาพ ห้า ดาวนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือ สอง คุณภาพดีการันตีคุณภาพ ห้า ดาว ออกรถไปแบบใช้